ให้แทงตลอดแล้วบอกเราแจก เอาเลยเพี้ยน เอ้าใกล้ตาย มันก็เสียที่ดีครับ รับตลอดก็บอกเพี้ยนกัน <laughs> โทษทีไอ้หนู พี่ไม่ได้ตั้งใจจะรัดเว้ย มาเพี้ยนมาเพี้ยนรวมกลุ่มอีมันเอามังกรเพี้ยน มันเอามังกรเพี้ยน อีสิดิ มีแพนด้ามาแพนดี้ เพี้ยนไม่ตามเลยเว้ย ดันไปลูกพี่ มันต้องได้ป้อมดิวะ อะไร อุ้ยโดดเข้าป้อมสิดิ เออเอาบัฟมัน สวยสวยพ่อหนุ่มลิงจ๋อ มันมาแบบนี้เราก็ลุมกระทืบมันเลยไอ้เพี้ยนเพี้ยนยากแตกหนึ่งสวยไม่เฉย ลัดอย่างเดียวไอ้เรา ลุยต่อเลยเพี้ยน เห็นอะไรแบบๆปะ เหมือนไอ้แพนด้าอยู่นี่นั่นว่าแล้ว มีแพนด้ามาแพนดี้อีสิอีก็มาดิครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยเฮ้ยไม่หนีเสียป่ะเอาป้อมเพี้ยน สวยสวยพี่ลิงจอ เอาบ้ามัน เอาคือซ่าแท้กูบ้า เอ้ยมันมาป่ะ คือศูนย์ได้ป่ะ เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนมันต้องได้เมียดเมียดเอาเมียดมันต้องได้ดิวะ กระทืบในป้อมกระทืบกระทืบมันเพี้ยน ได้ไหมวะเอ้า ไม่ได้ มันต้องได้ดิวะเพี้ยน ติงจอ สวยดูประตูย่าง กว่าจะได้เว้ย อุ้ยไอ้แพนด้าอยู่นี่ ก็ศูนย์ใช่ปะเอามาเลยเพี้ยนกระทืบให้กระทืบให้อู้จะตุยหมดแล้ว เอาเลยเพี้ยน พ่อหนุ่มเวียน <laughs> เสียใจด้วย ถอยเพี้ยนถอย เมียดเมียดถอยมาเมียดยาม ตุย ว่าแล้วว่าแล้วลิงจ๋อเอามาเลยลิงจ๋อกระทืบมันแตกหนึ่งสวยพี่สวย จะหนีไปไหนไอ้หนูเอาเลยเพี้ยนจะหนีไปไหนไอ้หนู สวยสวยเพี้ยนสวย เก็บไม่ได้ปะ ดันไปลูกพี่ อ้าวทาร่ามีประเด็น เอาในเพี้ยน2-2ก็มาดิครับ เออใจเย็นเพี้ยนทาร่าอุ้ยคือบางเดียวปะ เพี้ยนเรา เอามันเพี้ยนเอามันเพี้ยนมันห้าวอ่ะอดูอินเตียกหนึ่งสวยพี่สวย อย่าห้าวถ้าหุงข้าวไม่เป็นนะ เมาดักเพี้ยน เมาดักเมาดักเร็ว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 มันจะมา มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้สิทธิ์อีเอาเลยเพี้ยน เอาเราได้ดักเสย ฉีด จัดการมันเพี้ยน นั่นน่ะนั่นน่ะเม็ดอีทำเป็นแจ็ค คือศูนย์แถบะ อย่าให้พี่ได้เล่นตัวหลวงเด้อ คือศูนย์แถบะ ดันไปเพี้ยน ดันไปเพี้ยน พี่แทงให้ อู้อู้ ถอยถอยเพี้ยนถอยอุ้ยเกือบตุย อ้าวทาร่าเข้าแล้วเพี้ยนรอพี่ด้วยไอ้หนูรอพี่ด้วยไอ้หนู ไบโอเลตแตกหนึ่งสวยพี่เสือ ในป้อมพี่ก็เอานะไอ้หนูลุมขย้ำมัน ลุมขย้ำมัน เอามันอยู่นี่อย่าทำเม็ดอย่าทำเม็ดพี่อย่าทำ ลุมกระทืบมันเพี้ยนลุมกระทืบมันเพี้ยน เอา3-1อีสิทธิ์อีคือถึกแถวะ คือถึกแถวะ คือถึกแถวะ ก็มาดิครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยกว่าจะตุยสิดีหนีไปไหนไอ้หนู คือศูนย์แถวะ ปวดถึก ลุยเลยเพี้ยน เอาทาร่าทาร่าเข้าเราก็ลุยดิครับไอโอเลตหนีไปไหนแตกหนึ่งสวยพี่สวย ลมขย้ำมันไอ้หนู ดิ้งจ่อทำไมตีเบาแถวะ ลุมมันลุมมันเพี้ยน เอามาดิมาดิ3-2มาดิครับจะมาขี่คอกันมายังไงมันคือถึกแถวะ เฮ้ยมันคือถึกแถวะ ทำไมถึกวะ อีสิเอ้ยคือศูนย์แถวะ คือศูนย์แถวะ ลุมขย้ำมันแตกหนึ่งสวยพี่สวย ดึงคอนไว้ จะหนีไปไหนวะสิดิ ดันไปลูกพี่เอาป้อมเอาป้อมเพี้ยน เอาป้อมมันเพี้ยน เอาดักเอาดัก ไอ้แพนด้า แพนด้าพาซิ่ง ก็มาดิครับ เพี้ยนเข้าเราก็ลุยดิครับเพี้ยนเข้าเราก็ลุยดิครับมาดิครับ เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนตามด้วย แทงให้อยู่แทงให้อยู่เพี้ยนแทงให้อยู่เพี้ยนในป้อมก็เอานะ สวยเพี้ยนสวย ดันไปดันไปลูกพี่ พี่ขย้ำให้พี่ขย้ำให้มาดิครับแตกหนึ่งสวยพี่เสือ กว่าจะได้เว้ย ไปจบไป เด้จังเลยดิ จบได้จบได้เพี้ยน มันต้องอย่างนี้ดีว่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง